โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เรากลับกันมาอยู่ในเกม Arknights Endfield ผู้เล่นใหม่หลายๆคนนะครับ อาจจะงงหรือเริ่มท้อกับระบบโรงงานใน Endfield แล้ว เห็น Blueprint คนอื่นที่เขาแชร์กันดูอลังการมาก แต่พอเอามาใช้เองดันไม่ทำงานซะงั้น วันนี้ผมเลยจะมาอธิบายระบบโรงงานแบบเบื้องต้น เพื่อให้คุณเข้าใจก่อนจะเอา Blueprint คนอื่นมาใช้นะครับ หรือบางทีก็อาจจะสร้างเองได้เลยนะ อันดับแรกนะครับผมก็จะมาพูดถึงปัญหาก่อน ปัญหาส่วนใหญ่มันไม่ได้เกิดจาก Blueprint ของคนอื่นพังนะครับ แต่เกิดจากที่เราไม่เข้าใจว่าโรงงานใน Endfield เนี่ยมันทำงานยังไง เพราะ Blueprint มันคือผลลัพธ์ปลายทาง แต่ระบบโรงงานคือโครงสร้าง ที่เราต้องทำความเข้าใจ แบบที่เราอุดตันหรือว่าของไม่พออะไรอย่างนี้มันก็นับว่าเป็นปัญหาเหมือนกันเนาะ ภาพรวมของระบบโรงงานนะครับ เดี๋ยวแบบสรุปแบบให้เข้าใจง่ายๆเนาะ โรงงานใน Endfield คือหัวใจของการผลิต ไอเทมแทบทุกอย่างในเกมตั้งแต่ของขายของสำรวจ ไปจนถึงการค้าอุปกรณ์ระดับสูง และป้อมปืนสำหรับเคลียร์อีเวนต์ Tower Defense ทุกอย่างล้วนเริ่มต้นจากระบบโรงงาน แล้วเมื่อโรงงานคือหัวใจหลักของการผลิต สิ่งที่ทำให้หัวใจนี้เต้นได้ก็คือวัตถุดิบ วัตถุดิบหลักๆที่โรงงานใช้ในช่วงเมืองแรก จะมีทั้งหมด ห้า อย่างนะครับ ซึ่งเป็นวัตถุดิบพื้นฐานที่เราจะขาดไม่ได้ แบ่งออกเป็น สอง กลุ่มหลัก กลุ่มแรกก็คือแร่ มี สาม ประเภทนะครับ ออริจิเนียม อเมทิส และเฟอเรียม อีกกลุ่มหนึ่งคือพืช มี สอง ประเภทนะครับ คือดอกบัควีคและแซนลีฟที่เราจะใช้ อย่างที่พูดไปนะครับ ห้า อย่างนี้เป็นพื้นฐานที่ขาดไม่ได้ ไม่ว่าจะเอาไปผลิตเป็นแบตเตอรี่ แพ็คยา หรือชิ้นส่วนสำหรับการ craft ชุดอุปกรณ์ระดับสูง ทุกอย่างจะวนกลับมาใช้ของพวกนี้ครับ แล้วพี่ครับพี่ครับ แร่และดอกไม้พวกนี้หาจากไหนล่ะครับ เอาเป็นแร่ก่อนนะครับ ถ้าเอาเป็นแร่ให้กดไอคอน map ขึ้นมานะ เอ้ย กด map ขึ้นมา แล้วก็ดูที่ไอคอนที่เป็นรูปเพชรอะไรแบบนี้ครับ เป็นเหมืองแร่ ตรงเนี้ยคลิกเข้าไปมันจะมีแร่บอกอยู่นะครับ ว่ามันเป็นแร่อะไร อย่างที่ผมคลิกให้ดูคืออันนี้คือ amethyst นะครับ คือจะเป็นจุดแรกที่ quest สอนเรานะครับ ว่าจะขุดเหมืองยังไง ก็เผื่อใครที่แบบยังไม่เข้าใจอยู่ ผมจะมาอธิบายนะครับ อย่างแรกสิ่งที่เราต้องมีนะครับ ก็คือเสารีเลย์ เราสามารถวางเสารีเลย์ไว้ข้างในนี้ได้นะครับ เสารีเลย์หน้าตาเป็นยังไงก็แท็บแรกนะครับที่ผมวาง วางปุ๊บ กดเริ่มโยเริ่มรับข้อมูลนะครับ หรือว่าเรียกว่าโยงสาย ผมจะโยงใหม่ให้ดูเลยเนาะ โยงสาย มันจะไปได้ แปดสิบ เมตรนะครับ อ่ะ สมมุติอันนี้คือพอดี แปดสิบ เมตรเนาะ เราก็จะวางเสารีเลย์อีกอัน วางปุ๊บ แล้วกดเสียบสายรับข้อมูล อ่า ทำให้ระยะมันเข้ามาไกลขึ้น ตัวรีเลย์มันจะเป็นตัวส่งพลังงานนะครับ ปุ๊บ แล้วก็เชื่อมต่อ เราก็สังเกตนะครับ ว่าเหมืองอยู่ตรงนี้ เราก็เดินเดินมาเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค เราวางที่ขุดก่อน สาม จุด ตึ๊บ วางทับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันก็จะขึ้นว่าไม่มีพลังงาน ไม่ได้รับพลังงาน สิ่งที่เราต้องพกมานะครับ ก็คือเสาไฟฟ้า เสาไฟฟ้าจะหน้าตาแบบนี้นะครับ ในไอคอน กดวาง ปึ๊บ แล้วกดเสียบสายรับข้อมูล เท่านี้ที่ขุดก็จะทำงานแล้ว อ่า เราจะทำอย่างนี้ทุกแมปนะครับ อันนี้คือแมปที่มีฐานเราก็สามารถโยงจากฐาน เชื่อมไปเรื่อยๆได้เลย เห็นไหม ผมจะวางเสารีเลย์เยอะมาก เชื่อมไปยังจุดแร่ต่างๆ เนี่ย เห็นไหมข้างล่าง ปุ๊บ ผมก็จะเชื่อม เชื่อมไปเรื่อยๆนะครับ ทั้งหมดในแมป อ่า เดี๋ยวผมจะไปดูทางผ่านหุบเขานะครับ ตรงไหนมีแร่ผมเอาหมดนะครับ นี่ แนวแร่ธาตุ amethyst แค่สองจุดก็เอานะครับ อย่าหมิ่น อย่าหมิ่นของน้อย อ่า อันนี้ก็เยอะนะครับ ก็เชื่อม เชื่อม เชื่อม และประเด็นมันจะอยู่ที่คำถามที่ว่า แล้วถ้าแมปที่มันไม่ได้เชื่อมล่ะ ไม่มีฐานล่ะ ผมจะเริ่มยังไง ผมก็บอกเลยนะครับ ผมเริ่มตั้งแต่แบบนี้ ลากเข้าไปแบบนี้เลยครับ เดินลากสดเลยเห็นไหม คุณเห็นเสาไหม ผมลากสดอย่างนี้เลย แต่ผมให้ดูก่อนเนาะ จุดข้างบนตรงเนี้ย มันคือจุดที่เราต้องผ่าน quest หมาป่าเดียวดายนะครับ มันจะเปิดทุกของทุกคนน่ะ ไอ map ตรงเนี้ยที่ราบสูงพลังงานน่ะ อาจจะเป็นหมอก จะเปิดได้ก็หลังจากที่เราจบ quest ของวูฟการ์ดนะครับ ที่ชื่อ quest หมาป่าเดียวดาย ภาษาอังกฤษผมไม่แน่ใจนะครับ อาวูอ่ะ น่าจะอาวูอ่ะ ก็คือนั่นแหละ แล้วก็โยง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 ใช่ไหม แต่พอเป็นจุดที่ไม่มีที่ warp แล้วเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมเดินไปให้ดูนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะ จุดที่ไม่มีที่ warp ต้นสายกำเนิดแร่ มันจะไม่มีฐานครับ ผมก็ลากจุดเนี่ย ผมก็เดินลากลากมาเลย วางสายรีเลย์แบบเยอะมากดูเห็นไหม ผมลางวางเป็นตะเข็บเลยไหม แต่สุดท้ายอ่ะมันคุ้มค่าไหม ผมบอกเลยนะว่าคุ้มค่า คุณดูจุดนี้นะครับ แนวแร่ธาตุคุณจะได้แร่เฟอเรียมเยอะมาก สายกำเนิดแร่คือ คือต้องมาเท่านั้นนะครับ ยังไงก็ต้องโยง เพราะว่าแร่ธาตุมันเยอะมากครับ ทุกคนควรโยงมาเนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอาง่ายๆคือทั้งทั้งภูมิภาคเนี่ย คุณโยกให้หมดเลย ทำให้หมดเลย บางที่ก็จะเป็นพวก quest ย่อยนะครับ quest ย่อยก็แบบมันจะปลดพื้นที่อันนี้พวกไปเรื่อยๆ ทุกคนก็ค่อยๆทำไปเนาะ พอปลดแล้วก็อย่าลืมโยง โยงแร่ด้วย อ่า โยงสาย น่าจะมันอ่ะ น่าจะเดินสนุกอ่ะ แวะนู่นแวะนี่ อันนี้สำคัญมากนะครับ อย่าลืมพกเสารีเลย์กับเสาไฟฟ้ามาตลอดเนาะ แล้วก็พยายามโยงให้ตลอดด้วย ถ้าเกิดเราขาดสายเมื่อไหร่เราก็ต้องเดินใหม่นะครับ ต่อมาจะเป็นพวกดอกไม้นะครับ ดอกบัควีค อันละอันดับแรก คือคุณไม่ต้องจำจุดของผมก็ได้ แต่ว่านี่ ตรงนี้จะเป็นจุดเก็บสำหรับผมนะครับ เก็บ ไม่ต้องเยอะนะครับ แล้วเราก็ไม่ต้องวนมาอีกแล้ว เดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องโรงงานที่ทำให้พวกดอกไม้อะมันสามารถผลิตเมล็ดแล้วก็กลายเป็นดอกไม้ได้เองนะครับ แบบแบบไม่มีจำกัด แต่ถ้าเกิดใครอยากได้หัวเชื้อก่อน ก็มาเก็บตรงผมก็ได้ครับ หรือใครเล่นตั้งแต่แรกๆเดินเก็บก็น่าจะมีอยู่แล้วแหละ ต่อมาจะเป็น Sand Reef นะครับ ให้ทุกคนกดไปที่ที่ราบสูงพลังงาน แล้วก็ warp มาที่ถนนที่ราบสูงนะครับ เดินเข้ามาเจอเลยครับ เรียบร้อย Sand Reef เราเดินเก็บปึ๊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 บเก็บให้หมดครับ เรียบร้อยแค่นี้ครับ จบเลยเก็บแค่ loop เดียวรอบเดียวเท่านั้นครับ ทีนี้เราเซตของเรียบร้อยแล้ว เซตเหมืองที่ขุดแล้วอะไรแล้ว แล้วของมันจะไปอยู่ไหน เราต้องเดินไปเก็บที่คือตัวเครื่องหรือเปล่า แบบนี้หรือเปล่า ไม่จำเป็นครับ ของมันส่งเข้ามาที่ฐานได้เลย ตรงนี้ แต่ขออนุญาตอ่า test test ความรู้ของทุกคนก่อนนะครับ เมื่อกี้เห็นไหมครับว่า พลังงานมันไม่ไม่ส่งถึงที่ขุดคุณต้องทำยังไง อันดับแรกนะครับ วางเสารีเลย์เชื่อมครับตืดตืดตืดเสารีเลย์ทำไงต่อครับ เสียบเข้าไปครับ เรียบร้อย เท่านี้ที่ขุดก็จะทำงานแล้ว โอเค กลับเข้าเรื่องกันต่อนะครับ เมื่อกี้ผมพูดถึงว่าของมันเข้ามาในไหน ก็ต้องบอกว่ามันเข้ามาในคลังนะครับ ก็กดตัว B ขึ้นมาเช็คปกติเลย ของมันก็เข้ามาอยู่ในนี้ หรือว่าเช็คตรงนี้ก็ได้ครับ เนี่ย ปึ๊บปึ๊บของขาออก แล้วก็กดเปลี่ยนรายการ ก็จะดูได้ครับว่าของเรามีเท่าไหร่อะไรประมาณนี้อ่าแต่ก็ไม่ต้องยุ่งยากครับ เดินเข้าฐานกดตัว B แค่นี้ก็จะขึ้นแล้ว โอเค แล้วถ้าเกิดเราต้องการที่จะคราฟของจะเริ่มยังไงดีครับ ก็ผมขอแนะนำเป็นอย่างนี้เนาะ การที่เรากดตัว Y ขึ้นมา มันจะคือการจัดการค่าย กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ดูนะครับสินค้า ปึ๊บ กดสินค้า ก็ต้องดูครับว่าอันไหนราคาดี ช่วงต้นเกมน่าจะเป็นพวกแคปซูลอะไรพวกนี้นะครับ แต่ผมก็จะยกตัวอย่างมาแบบง่ายๆก่อนละกันเนาะ เช่นเราต้องการที่จะผลิตแคปซูล แล้วก็เลือกที่จะผลิตแคปซูลครับ อ่ะ แล้วทีนี้เราจะ craft ยังไง ทุกคนกดแว่นขยายครับ เห็นไหม มันมีที่มานะครับ ตรงที่มามันมีบอกอยู่ว่าเราต้องทำอะไรต่ออะไรนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปทำตัวอย่างให้ดูเนาะ สมมุติว่าผมต้องการที่จะผลิตแบตเตอรี่แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำวิธีทำให้ดูเนาะ อ่ะ อย่างแรกเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูก่อนนะครับ ว่าจะต้องดูแผนผังยังไง แล้วก็กดแว่นขยายอย่างที่ผมบอกนะครับ แล้วก็กดที่ unit บรรจุ อ่ะ ทีนี้มันก็จะขึ้นแผนผังมาแล้วกันเนาะ โอเค รอบนี้ของจริงแล้ว เดี๋ยวพาไปดูวิธีทำนะครับ แบบง่ายๆ basic ก่อนเลย โอเค ตอนนี้ในจอทุกคนอาจจะขึ้นแบบ <laughs> ผมอาจจะขึ้นแผนผังไว้เนาะ ให้ทุกคนดูตามเพื่อความเข้าใจเนาะ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตย้าย ย้ายไอ้เครื่องแพ็คฐานก่อน อ่ะ เพราะว่าอันนี้มันมันเป็นระดับสูงแล้วเนาะ ฐานฐานผมอะ ก็เดี๋ยวจะเอารูนี้ละกันนี่ เอารูนี้ออกมา โอเค เชื่อมง่ายๆนะครับ เริ่มต้นคุณเห็นไหมครับ มันจะมี unit กันหลอม แต่ก่อน unit กันหลอมก็คือแร่ Perlium แล้วก็ติ๊กมาที่ port ขาออกนะครับ ตรงนี้คลิก port ขาออกแล้วก็เลือก Perlium แล้วอีกอันมันต้องการอะไรครับ มันต้องการแร่ Originium นะครับ แล้วก็เลือก Originium มา แล้วเราก็โยงสายนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอ่ะแล้วต่อไปมันต้องการอะไรครับ ตรงแร่เพอเรียมเขาเขียนอยู่ว่าต้องการ unit กลั่นหลอม วิธีนะครับ ตอนนี้เรากด Caps Lock เพื่อเป็นหน้าจอนี้ใช่ไหม กดตัว Z นะครับ หรือทุกคนเรียกว่า C C ซูอ่านั่นแหละ แล้วก็ประครับ unit กลั่นหลอมนะครับ เราคลิกที่ unit กลั่นหลอม การก่อสร้างแล้วก็กดก่อสร้างนะครับสำหรับคนที่ไม่มี พอเสร็จแล้วก็มากดวางนะครับ เอาให้มันเชื่อมกับสายปุ๊บ พอมันเชื่อมสายแล้ว มันก็จะเข้าผลิตมาเป็นไอ้สี่เหลี่ยมตามภาพแผนผังที่ทุกคนเห็นเนาะ ต่อมาเราส่งออกต่อ ส่งออกต่อต่อไงครับ มันบอกว่า unit พิมพ์แบบ กดตัว Z ขึ้นมา แล้วก็เลื่อนหา unit พิมพ์แบบอยู่นี่นี่เอง แล้วกดสร้างปุ๊บ แล้วเราก็กดวาง แล้วก็เชื่อมนะครับจริงทุกคนสามารถเก็บสายตรงนี้ได้นะ เก็บไปหนึ่งสาย เราเว้นแค่ช่องเดียวก็ยังได้ครับ เพื่อประประหยัดพื้นที่เนาะ โอเค นี่ประหยัดพื้นที่ปุ๊บ เราวางวางเสร็จแล้ววางเมื่อกี้เหนือนะครับ เราก็จะต้องการเป็นจุดสุดท้ายนะครับ unit บรรจุ unit unit เฉย unit บรรจุนะครับปึ๊บอยู่นี่ ก็ถ้าเกิดเป็นศูนย์แบบนี้ให้ double click นะครับ อ่า สร้างได้เหมือนกัน สร้างปุ๊บ เรามากดอะไรครับ กดวาง เชื่อมเลย เราจะเชื่อมอย่างนี้เลยปึ๊ก โอเค อันนี้ก็จะเสร็จแล้วนะครับ ทางแผนผังด้านบนทุกคนจะเห็นใช่ไหม ก็คือมันจะได้ unit พิมพ์รูปตามนี้ อันนี้นะครับ อ่า มันจะส่งมา มันจะส่งมาเข้าเครื่องนี้นะครับ ตามเข้าใจก็คือมันต้องการไอ้รูปอันนี้ผสมกับอันนี้เพื่อกลายเป็นแบตเตอรี่สีฟ้านะครับ มันมีวิธีบอกหมดแล้ว ทุกคนไม่ต้องงงเนาะ ต่อมา มาที่แถวล่างนะครับ เราต้องการส่งแร่ออริจิเนียม ไปที่ unit บดย่อยนะครับ เราก็กด Z ขึ้นมา เอ้ย unit บดย่อยอยู่ไหนวะ เฮ้ย มันอยู่ไหนวะ เลื่อนหาก่อนนะครับ อันนี้คือผมหาไม่เจอ <laughs> อยู่นี่ครับ unit บดย่อย โอเค เราสร้าง ปึ๊ก แต่อันนี้มันจะช้า มันมีวิธีอื่นด้วยนะครับ เราเลื่อนหา unit บดย่อยนี่ double click ครับ กดสร้าง อ่า เหมือนกันนะครับ ผมอาจจะสอนไปแล้วแหละ แต่ผมอาจจะลืมไปสักพักเมื่อกี้ โอเค ปุ๊บ บดย่อย เราก็จะได้ผง ผงอันนี้มานะครับ ผงออริจิเนียม แล้วก็เชื่อมสายไปเลยครับ โดยตรง อันนี้ง่ายๆเลยครับ อันนี้ไม่มีอะไรยาก อ่า โดยตรง ปุ๊บ ต่อมานะครับ สิ่งที่เราขาดไม่ได้ ไฟฟ้านะครับ แล้วก็ต้องติดไฟฟ้าขึ้นมา บะ เรียบร้อย กรณีที่แบบผงออริจิเนียมผลิตช้าเกิน เราสามารถทำอีกอันหนึ่งได้นะครับ แล้วก็เชื่อมเข้าไปในนี้ หรือว่าอันนี้มันผลิตช้าเกิน เราทำทำมาอีกได้นะครับ แล้วก็เชื่อมเข้าไปในนี้ แล้วแต่ทุกคนเลย วิธีทำก็ทำอย่างนี้ได้นะครับ กดตัว X กดคลิกซ้าย คลิกซ้าย คลิกซ้าย คลิกซ้ายให้เป็นคลุมฟ้าไว้ กด Ctrl C นะครับ เอามาวาง เท่านี้ครับก็ได้แล้ว เดี๋ยวเราอาจจะต้องโยกเสาไฟออกนะครับ ถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้ โอเค หลังจากเราโยกเสาไฟออกแล้วนะครับ ไออันนี้ก็ไม่ต้องงงนะครับ เรากดตัวนี้ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ แล้วกดตัว M นะครับ ให้มันเคลื่อนที่ ปึ๊บ กดวาง ปึ๊บ แค่นี้เรียบร้อยครับ แล้วมันเป็นอย่างนี้หมายความว่าไง หมายความว่าของไม่พอนะครับ เรากดการก่อสร้าง แล้วก่อสร้าง แล้วกดส่งครับ เรียบร้อย ก็สำเร็จแล้ว แต่ถ้ามันแบบเนี้ยมันยังเชื่อมไม่ตรง เราก็แค่สลับสายครับ ปึ๊บ แล้วก็เหมือนเดิมครับ วางเสาไฟฟ้า ชึบ เรียบร้อยครับ เท่านี้พวกนี้ก็จะส่งมาอันนี้แล้ว แล้วแบตเตอรี่เราจะไปเก็บไหน ถ้าสายแบบง่ายๆก่อนนะครับ เราก็โยง โยง ปึ๊บ เก็บเข้าฐานนะครับ มันจะส่งออก แต่มันจะไกลนิดนึง เราจะมีทางลัดนะครับ ทางลัดก็คือกดโยงสายอันนี้ขึ้นมา อุ๊ย อะไรมาวางแถวนี้เนี่ย เก็บก่อน โอเค เราจะวางสายขึ้นมา โยงออกมานิดนึงนะครับ นี่เป็นสายอย่างนี้ กดตัว Z ขึ้นมานะครับ คลังโปรโตคอลนะครับ สิ่งนี้คือคลังเก็บเหมือนกระเป๋าโดเรมอนนะครับ เก็บตรงนี้ไปอยู่ในฐานได้เนาะ มันจะเชื่อมทั้งหมดเนาะ ปึ๊บ เก็บวางเสาไฟนะครับ ปานจริงเราสามารถจัดให้แบบวางเสาไฟเสาเดียวได้คุมทั้งหมดได้เลยนะ แต่ทีนี้ก็แค่พยายามสอนให้ทุกคนเข้าใจจุดจุดเนี้ย อ่า เข้าใจง่ายๆก่อน เอาทุกคน อันนี้มันแร่ผิดเฮ้ย แร่ผิดครับ แร่ผิด โทษที โทษที เอาออกก่อนนะครับ ส่วนแร่ผิดเราก็ลากออกนะครับ ทุกคน อย่าให้มันคาไว้ ไม่งั้นระบบ ระบบมันจะพังหมดนะครับ เพราะงั้นคำเตือนนะครับ ตืดๆขึ้นมาตรงกลางจอ อย่าลืมเปลี่ยนนะครับ แร่เอาออกก่อนนะครับ เนี่ยดูเช็คก่อน ว่าในในช่องนี้มันมีของอื่นอยู่หรือเปล่าเนี่ย ถ้าเกิดใส่ใส่เป็นแบบบัควีดอย่างเงี้ยมันมั่วซั่วนะครับ เดี๋ยวออกมาเน่านะ โอเค อย่างนี้ก็เรียบร้อยครับ มันก็จะค้าไปตามปกติเลย เป็นไงครับ ไม่ยากใช่ไหมครับ ทีนี้ผมอยากให้ทุกคนลองทำเองดูสัก สองสามอย่างนะครับ ผลิตแบตเอง ผลิตยาเอง เดี๋ยวในหัวเราก็คิดขึ้นมาเองว่า แล้วเราจะทำยังไงให้มันได้เยอะกว่านี้ ทำยังไงให้มันเร็วกว่านี้ หลังจากนั้นก็ตามสไตล์ของทุกคน หรือคุณจะไปเอา Blueprint ของคนอื่นมาก็ได้ เพราะทีนี้เราเริ่มเข้าใจแล้วเนาะ หลังจากที่ฟังคลิปผมมาแบบ เฮ้ย ก็พอเข้าใจขึ้นบ้างแล้ว ก็ไปเอา Blueprint ของคนอื่นมา เอามาวาง แล้วก็เอามาใช้เลย พอรู้แล้วว่ามันจะทำงานยังไง เราก็ไม่มีอะไรคาใจแล้ว หรือถ้าเกิดอยากเข้าใจจริงๆ ทำแบบผมช่วง สองสาม วัน เอ้ย สองวันแรกๆนะครับ ผมเอาผมอะไปดู Blueprint ตาม YouTube หรือสตรีมเมอร์ ผมวางตามครับ แบบว่าผมกดหยุดคลิป แล้วผมก็วางตาม แล้วผมก็คิดตามไปด้วยว่าแบบ อ๋อ มึงต้องเชื่อมอันนี้ มาส่งอันนี้ แล้วมึงอะโยงสายอันนี้ มาเข้าอันนี้ ทำให้มันแบบทำงานอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นการฝึกของเรานะครับ อยู่ที่ว่าคุณใฝ่ฟ้าที่จะฝึกหรือเปล่า แต่สำหรับผม ผมชอบครับ ผมเลยเริ่มฝึก แล้วก็ทำความเข้าใจกับมันได้จนมาถึงจุดนี้นะครับ จุดที่ผมก๊อปคนอื่นแล้วเอามาวางเหมือนเดิม ล้อเล่นครับ บอกตามตรงถ้าเกิดทำอย่างนั้นบ่อยๆ ช่วยให้เราเก่งขึ้นได้จริงๆครับ โอเค ตามที่เคยพูดไว้นะครับ ดอกไม้ไม่จำกัดนะครับ ผมก็จะมาสอนทุกคนทำนะครับ จริงๆก็น่าจะมีหลายคนสอนแล้ว เดี๋ยวผมจะมาสอนอีกทีแล้วกันเนาะ ไหนๆก็ทำคลิปเกี่ยวกับอันนี้แล้ว ถ้าใครดูไปแล้วก็สามารถข้ามได้เลยนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ เราต้องใช้นะครับ unit เฉพาะปลูก ก็วาง ต่อไปนะครับ unit เก็บเมล็ด ก็วาง ต่อไปก็ unit เฉพาะปลูกเหมือนเดิมนะครับ ปึ๊บ รู้สึกเหมือนจะวางกลับด้านนิดนึงเนาะ ขออนุญาตเคลื่อนย้ายนิดนึงนะอันนี้ชี้ออกนะครับ unit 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 อ่า unit เพาะปลูกชี้ออกนะครับ หลังจากนั้นใส่ ใส่สายพานนะครับ ปึ๊บปึ๊บ อ่าอันนี้ลืมกลับด้านนะครับ ขออนุญาตกลับด้านหน่อย อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆอีกทีนะครับ ว่าอะไรชี้ไปทางไหนนะครับ อันนี้ชี้ขึ้นนะครับ อันนี้ชี้ลง สังเกตนะครับ วิธีสังเกตก็ดู อันนี้เป็นคู่ อันนี้เป็นหนึ่ง อันนี้เป็นคู่นะครับ ว่าคิดแบบนี้ง่ายๆก็ได้ โอเค เชื่อม ก็โยงสายเข้านี่ เข้านี่ อันนี้ก็เข้านี่ อันนี้เข้านี่ เข้าคลังโปรโตคอล คลังโปรโตคอลเราอยู่ไหน นี่ ปึ๊บ เพื่อเก็บเป็นเมล็ด พอเก็บเมล็ดลิ้นพันธุ์ เพื่อเก็บเป็นเมล็ดแล้วก็ พืชต่อไปนะครับ ให้มันได้ใช้งานต่อ โอเค วิธีทำนะครับ กดว่าง สิ่งที่เราต้องการ อ่า สมมุติเราต้องการที่จะวางอันนี้ เราก็ต้องเอาเมล็ดลงมานะครับ เมล็ดลงมา ปึ๊บ มันก็จะผลิต ผลิตเป็นดอกเลยนะครับ ดอกแซนลิป เข้ามาส่งเครื่องนี้นะครับ นี่ ส่งเครื่องนี้ แล้วอันเครื่องเนี้ยมันก็จะผลิตเป็นเมล็ดอีกทีนึง แล้วเครื่องเมล็ดเนี้ยมันก็จะส่งเข้านี้ เพื่อที่จะไปเป็นดอกไม้อีกทีนึง ผลิตวนไปวนมานะครับ แล้วมันก็จะแบ่งบางส่วนเนี่ย ส่งไปเป็นเมล็ด เมล็ดบางส่วนเนี่ยส่งเป็นเมล็ดไปนะครับ ส่งไปอีกเครื่อง เพื่อเอามาแปรรูปเป็นดอก และดอกก็เข้าส่งเข้า Blue Protocol นะครับ มันก็จะ infinity อะครับ ไม่มีวันหมดเห็นไหม ผมวางไปแค่ไม่กี่อันเองนะครับ ไม่มีวันหมดนะครับ มันจะวน loop ไปเรื่อยๆ แล้วทีนี้เราก็จะมีดอกไม้ใช้แบบว่าเนี่ยครับ ก็ตันสามหมื่นเลย อันนี้ง่ายๆเนาะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะหยุดให้ทุกคนแคปนิดนึงเนาะ ปึ๊บ อ่ะ สุดท้ายนะครับ อาจจะเป็นปัญหาของใครหลายๆคนเลย ก็คือวัตถุดิบไม่เพียงพอ หรือการทำงานมันไม่โฟเนาะ เราก็สามารถเช็คได้ตามนี้นะครับ กด อี เอส ซี ขึ้นมา รายงาน เขาเรียกว่ารายการหรือรายงานนะ รายงาน เอ ไอ ซี แล้วมันก็จะมีบอกนะครับว่าเราหาได้เท่าไหร่ มีบอกยันว่าแบบเรามีของนี้ประมาณเท่าไหร่แล้ว อันดับแรกนะครับ ผมให้ดูตัวอย่างเช่น แร่ออริจิเนียมอ่ะ ผมหาได้ ห้าร้อยห้าสิบ ต่อนาที แต่ผมใช้งานแค่ สามร้อยหกสิบ ซึ่งแปลว่าผมอ่ะได้รายรับมากกว่าที่จะต้องใช้รายจ่าย ซึ่งก็ดีนะครับแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการที่มันไม่เพียงพอ แต่ว่าที่ไม่หมดสักที เพราะว่าของที่ผมผลิตอ่ะมันช้าครับ เพราะงั้นมันก็ไม่เป็นไร ผลผลิตผมได้ สองร้อย ต่อนาที ผมใช้งานแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ต่อนาทีครับ มันเลยไม่มีปัญหาอะไร มันก็โฟโฟหยวนหยวนกันไปเนาะ ประมาณนี้ทุกคนก็อย่าลืมมาเช็คด้วยนะ ก็เกินดีกว่าขาดนะครับ สุดท้ายแล้วระบบโรงงานใน Endfield ไม่ได้ยากอย่างที่หลายคนคิด เอ๊ะ หรือยากวะ ก็อาจจะยากแหละ แต่มันก็แค่ต้องทำความเข้าใจโครงสร้างของมันก่อนนะครับ พอเราเข้าใจว่าวัตถุดิบมันมาจากไหน ไปเข้าเครื่องอะไร และออกมาเป็นอะไร หลังจากนั้นจะใช้ Blueprint คนอื่น หรือจะออกแบบโรงงานของตัวเอง มันก็เป็นสไตล์ของคุณแล้วครับ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้คุณเริ่มต้นกับโรงงานได้ง่ายขึ้น หากผิดพลาดประการใดสามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลย ก่อนจะไปฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย เจอกันคลิปหน้า หรือใน live stream ก็ได้ สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย